ย้อนวันวานหงแดงลิเวอร์พูล การซื้อตัวผู้เล่น ที่โคตรน่าผิดหวังที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์หงแดงลิเวอร์พูล เมื่อเซเนกัลทีมม้ามืดของฟุตบอลโลกในปี สองพันสอง พวกเขาสามารถคว่ำแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศส ลงได้อย่างไม่มีใครคาดคิด เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายของแฟนบอลทั่วทั้งโลก และก้าวไปถึงรอบแปดทีมสุดท้าย และเซเนกัลก็ได้ให้กำเนิด ดาวเด่นขึ้นมาหนึ่งคน นั่นก็คือเอลฮัดจิ ดิยุฟ เจ้านี่คือการซื้อที่น่าผิดหวังสุดๆ ครั้งหนึ่งของหงแดงลิเวอร์พูล สร้างความอัปยศน่าอับอาย หากถามว่ามีเด็กหง สักกี่คนที่ชื่นชอบและรักในตัวเอลฮัดจิ ดิยุฟ แฟนหงทุกคนต้องร้องยีรับไม่ได้ เจ็ดเค นี่มันตัวเหี้ยชัดๆ แม่งมึงไม่น่ามาอยู่ทีมที่กูรักเลย แน่นอนครับว่าพลพรรคหงแดงต้องสบถแบบนี้แน่นอน เพราะการกระทำและทัศนคติที่แสนเลวร้ายของเจ้าหมอนี่ มันสร้างตราบาปและรอยด่างพร้อยให้กับสโมสรและแฟนหงเป็นอย่างมาก เป็นนักเตะที่ไม่สมควรสวมเครื่องแบบเลดแมชชีนเสียด้วยซ้ำ และไม่คู่ควรกับเสื้อหมายเลขเก้าเป็นอย่างยิ่ง ที่มีประวัติศาสตร์ และตำนานที่ยิ่งใหญ่เคยสวมใส่ แต่เจ้านี่อยู่กับทีมถึงสามซีซั่น แต่ก็ไม่ได้สร้างความประทับใจหรือทำให้แฟนบอลรักแต่อย่างใด และคงไม่มีใครที่จะคิดถึงหรือเสียดายเมื่อเจ้านี่ออกจากทีมไป คงจะมีแต่คำสาปแช่งและกลด่าซะมากกว่า สองซีซั่นที่เล่นให้กับลิเวอร์พูล และอีกหนึ่งซีซั่นกับการยืมตัว สองซีซั่นยิงได้หกประตูจากการลงเล่นเจ็ดสิบเก้านัด เจ็ดเค สองซีซั่นมึงยิงได้หกประตู ซีซั่นที่สามถูกส่งให้โบตันวันเดอร์เลอร์ยืมตัว และย้ายตัวถาวรในปี สองพันห้า แต่การยิงประตูได้น้อยก็ไม่เท่ากับทัศนคติและพฤติกรรมที่แสนเลวร้ายของเขา ตลอดเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูล ไม่มีสิ่งดีๆที่น่าจดจำ แต่กลับทำแต่สิ่งเลวร้ายไว้มากมาย ฟุตบอลโลกครั้งแรกในเอเชีย ดิยุฟคือดาวจรัสแสงที่สุดของทีมชาติเซเนกัล ทำให้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเฮียโปน เชอราวอูริเย่ผู้ล่วงลับ ผู้ที่พาลิเวอร์พูลคว้าทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยในซีซั่น สองพันสอง สองพันหนึ่ง ในซีซั่น สองพันหนึ่ง สองพันสอง ลิเวอร์พูลสามารถจบที่รองแชมป์เป็นรองแค่อาร์เซนอลเท่านั้น พวกเขาจึงต้องเสริมทัพเพื่อลุ้นแชมป์ในซีซั่นถัดไป และในซัมเมอร์พวกเขาใช้เงินไปราว สิบแปด ล้านปอนด์ และก็ได้ผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมถึง ห้าราย หนึ่งในนั้นคือเอลฮัดจิ ดิยุฟ มันเป็นการเสริมทัพที่เลวร้ายและห่วยแตกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ทั้ง ห้า คนไม่มีใครที่จะสามารถยกระดับทีมได้ และที่เลวร้ายที่สุดก็คือเอลฮัดจิ ดิยุฟ ลิเวอร์พูลปิดดีลดิยุฟตั้งแต่มิถุนายน เพราะกลัวค่าตัวจะพุ่งสูง ยอมควักเงินถึง สิบ ล้านปอนด์ให้กับลองเพื่อเป็นค่าตัวให้กับนักเตะจอมถุยในเวลาต่อมา โดยไม่ได้ศึกษาเลยว่าเจ้าหมอนี่มีนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ทัศนคติดีร้ายอย่างไร ได้แค่ฟอร์มดีในบอลโลกไม่กี่นัดก็จัดมาเสียแล้ว เรียกว่าพลาดสุดๆสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูล เจอราร์ดกล่าวไว้ในหนังสือของเขาว่าดิยุฟไม่ได้สนใจในฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆ เขาไม่แคร์อะไรที่เป็นลิเวอร์พูลเสียด้วยซ้ำ ยิงยโสว่าตัวเองเก่ง ไม่สนใจกับการฝึกซ้อม เขามีพฤติกรรมที่ถ่อยและเลวร้าย เขาเคยถุยน้ำลายใส่แฟนบอลเซลติกในเกมยูฟ่าครับ และทำแบบนี้อีกหลายต่อหลายครั้ง หากเปรียบดิยุฟกับบาโลเตลลี่ ผมยังให้ความเคารพบาโลเตลลี่อยู่บ้าง แต่ไม่เลยสำหรับดิยุฟ เจอราร์ดเขียนไว้ในหนังสือของเขา ลิเวอร์พูลไม่ได้รับสิ่งที่ดีๆตอบแทนเลยใน สาม ซีซั่นของดิยุฟ เล่นทุกรายการ เจ็ดสิบเก้า นัดใน สอง ซีซั่น ยิงได้ หก ประตู ในซีซั่นที่ สอง ลงเล่น สามสิบสาม นัด ไม่มีแม้แต่ประตูเดียว ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือตัวตนของเขา คิดว่าตัวเองนั้นเก่งเหนือคนอื่น หรือจะเรียกง่ายๆว่าสันดานมันไม่ดีก็ว่าได้ มันจึงทำให้อาชีพนักเตะของเขาไม่เจริญก้าวหน้า แม้จะออกจากลิเวอร์พูลไปแล้ว ก็ยังให้สัมภาษณ์โจมตีด้อยค่าสโมสร และอดีตเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอๆ แบบว่าเอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น แม้ไอ้หมอนี่มันเลวร้ายสุดๆ ในช่วงเวลานั้นจริงๆ เอลฮัดจิ ดิยุฟ